สวัสดีครับวันนี้ผมพามาแนะนำร้านต้นสน 72 นะครับร้านอาหาร ซึ่งรสชาติอร่อยมากนะครับ แนะนำ ทั้งเจ้าของร้านและรูปบรรยากาศในร้านนะครับ อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับครับผมร้านต้นสน 72 นะครับส่วนนี้คือวิวทิวทัศน์ของร้านนะครับ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ร้านอาหารอร่อยนะครับ แล้วก็บรรยากาศ บนวิวธรรมชาตินะครับผม
มีบ่อปลานะคะด้านหลัง
ด้านหลังก็จะเป็นที่นั่งสำหรับคนที่ชอบสังสรรค์นะครับก็จะมีวิวให้ชม และนี่ก็คือเมนูอาหารร้านนะครับ นี่นะครับเมนูอาหารร้าน
มีอะไรบ้างคะ
รับรอง
มีเยอะค่ะ เจ้าของร้านแนะนำหน่อยค่ะ
สมาชิกทุกท่านละ
อ๋อนะคะนี่เมนูหลากหลายนะคะร้านครัวต้นสนนะคะ
ทุกคน เมนูหลักๆนี่ครับนี่เจ้าของร้านนะครับ นี่นะครับ เจ๊ติ๋มนะครับผมรับประกันได้เลยเมนูขึ้นชื่อ
มีสองหน้านะคะหน้านี้ด้วย
ครับผม นี่นะครับผม อันนี้ทีมงาน NOKAMPAI
สนใจได้นะคะประชาธิป 72 นะคะเข้ามา1
ประชาทิตย์
กิโลเมตร
ครับผม
จากปากซอย
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ก็เลย ที่ต่อทะเบียนอตรมาประมาณ200 เมตรเนาะ
ครับผม
ก็จะถึงร้านนะคะ
ครับครับ
เชิญได้นะคะทุกท่านค่ะ
ครับผม
อยากทานอาหารอร่อยแล้วก็ชมบรรยากาศ
ครับผม
ก็มาได้นะคะสังสรรค์ วันเสาร์อาจจะมีเพลงให้ร้อง
มีบรรยากาศมีเพลงให้ร้องด้วยนะครับผม
สนุกสนุกบรรยากาศ ค่ะค่ะ
อ่าฮะครับอันนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ทีมงาน NOKAMPAI พามานำเสนอ
กดติดตามเพจด้วยนะคะ
ร้านอาหารอร่อย ขึ้นชื่อในประชาอุทิศ 72 เลยนะครับผมขอบพระคุณนะครับครับ